สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ราคาทองคำนี่กำลังพุ่งขึ้นไปเลยนะแต่เช้านะครับถ้าเราดูที่ time frame day เนี่ยเมื่อวานนี้ราคาเป็นแท่งเขียวเต็มแท่ง เพราะฉะนั้นโมเมนตัมวันนี้ก็น่าจะเป็นเขียวต่ออีกสักแท่งหนึ่งนะครับ เขามี reaction จากการที่ลงราคาลงมาที่แนวรับ 2270 2290 เนาะแล้วก็สำหรับ indicator เนี่ยเขาก็มีสัญญาณจาก Hidden Bullish Divergence ที่เราเคยคุยกันไว้นะครับทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย Sto เนี่ยมัน oversold ใช่ไหมแต่ว่าคือที่ผมบอกอ่ะมัน oversold ไม่ค่อยดี แต่ว่าก็อ่ะราคาเขา rebound ก็ถือว่ามันเป็น oversold แล้วกันเนาะทีนี้เรามาดูว่าราคาถ้าเขาขึ้นต่อเนี่ยถ้าเขาขึ้นต่อเขาเป็น overbought เมื่อไหร่นะครับเราก็เทียบกับ overbought ก่อนหน้า ว่าเขาสามารถที่จะ break high ได้หรือเปล่า ถ้าเขา overbought แล้วยังไม่ break high Hidden Bullish Divergence หมดอายุนะครับ ก็คือไม่ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะย้อนกลับลงมาได้นะ ถ้าเขาไม่ break high แล้ว Sto เขา overbought นะเราค่อยๆดูไปนะทีละ step นะครับนะ time frame day นี่เอาไว้ดูว่าตอนนี้เขา rebound จากตรงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ time frame day เขายังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะสำหรับเอาไว้ดูแนวโน้มละกัน time frame day เราไปดูที่ time frame ที่เราใช้เทรดเล็กๆกันนะ 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ 4 ชั่วโมงมาแล้วมาถึง high แล้วนะครับ อย่างที่เราคุยกันไว้ว่า ราคาเนี่ยมันเป็นลิ่มใช่ไหมมันเป็นลิ่มแล้วเขามีการ break ลิ่มขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ลงมาแต่ว่าเขาไม่ได้มาลงมาทดสอบไอ้เส้นขอบบนของตัว falling wedge นะ แต่เขามาน่าจะเป็นแนว fair value gap ของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปเลยนะทีนี้ถ้าเขา rebound กลับขึ้นไปแล้วเบรกไอ้ตรง high ที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยก็คือ 2352 เนี่ย ไอ้ bullish divergence อันนี้จะทำงานสมบูรณ์นะ เห็นไหม bullish divergence ก็คือราคามันลงแต่ indicator RSI มันขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้ามันเบรก2352 ได้เนี่ยกำลังจะเบรกแล้ว ก็ฮิตไอ้ไม่ใช่ hidden bullish divergence เขาจะทำงานสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ time frame 4 ชั่วโมงเขาก็จะไม่มีการค้างรอบของ Sto นะ แต่เขาจะไปค้างรอบของ RSI แทนนะ เราลองดู RSI นะครับ ก็คือว่า RSI เขา overbought ลากเลื้อยมาตั้งนานแล้วนะจนมาทำ high ที่ตรงนี้ เสร็จแล้วเขาก็ย่อลงมาทำ low เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ low นะ low ซึ่งเขาก็ทำ bullish divergence นี่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นมา overbought อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขา oversold ใช่ไหม ตรงนี้เขา overbought ถ้า เขาไม่ break high ก็คือไม่เบรก2431 ก็มีโอกาสที่จะ กลับตัวลงไปเช่นเดียวกันเหมือน time frame day เพราะว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยรอบเขาคือ RSI แต่ time frame day เนี่ยรอบเขาคือ Sto นะมันเป็นรอบเดียวกันนะครับ ก็คือรอบ Sto ของ time frame day ก็คือรอบ RSI ของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเอง ถ้าเราจับรอบถูกเราก็จะสามารถวางแผนเทรดได้นะ ตาม ทั้ง2 time frame มาแหละ <coughs> ทีนี้ ถามว่า วันนี้จะเบรกไหม ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเบรกสูง อาจจะไปหาแนว gap ตรงแถว 2367 2377 ได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู มุมมองทางด้าน เวฟมั่งละกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาเขาลงมาอย่างนี้ เดี๋ยวเขียนก่อน ราคาเขาลงมา แรงๆแบบนี้เนาะ แล้วขึ้นไป ก็ใช้สีอื่นดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่ ลบก่อนนะครับ เอาใช้นี้ดีกว่า เนี่ยราคาเขาลงมาแรงๆแบบนี้เนาะเราเห็นเส้นสีดำใช่ไหมครับ แล้วมีการ rebound ขึ้นไปเนี่ย คือโดยปกติอะถ้า rebound แค่เนี้ย มันควรจะลงไป แบบนี้เลยก็คือ 1 เท่าของไอตัวที่ลงมาเห็นไหม มันถึงจะเขาเรียกว่าสมส่วนกัน แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือแรงขาย มีมากเด้งขึ้นไปแต่แรงขายก็ยังมากอยู่ ก็มักจะลงไป 1 เท่าของไอ้ที่ลงมาแบบนี้เนาะน่าจะเท่ากันแบบนี้แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือ เราลองสังเกตดูว่า ไอ้ที่เขาลงมาเนี่ยมันสั้นอ่ะเนี่ยถ้ารวบนะมันสั้น แสดงว่ามันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยเขาจะ rebound กลับไปแรง เพราะว่า คือเขาเหมือนเป็น truncated zigzag อ่ะ truncated zigzag ก็คือ A ลงแรง B เด้งขึ้นไปแล้ว C ก็ลงสั้นอ่ะเขาเรียกว่า truncated zigzag ถ้าให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็น ลงมา A B แล้วก็ C ตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้เราหดไปก่อนปึ๊บจะได้เห็น อ่ะเห็นไหมเป็น A B C แล้วถ้าเขาจะ reaction กลับไปเนี่ย มีโอกาสที่ อันนี้มุมมอง Elliott Wave นะ มีโอกาสที่เขาจะ rebound ขึ้นไปประมาณสัก 71เอ้ย80 81%นะครับ 80%ก็อยู่แถว 2,391 นะ ก็ลองดูแล้วกัน ก็อยู่ในโซน order block อันนี้พอดีนะครับ ก็ลองดูถ้ามันขึ้นมาถึง ถ้ามันมี pattern กลับตัวใน time frame เล็ก อย่างเช่น ขึ้นไปถึง 80%มี pattern กลับตัวใน time frame 1 ชั่วโมง 15 นาทีเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปวางแผน sell ก็ได้นะครับ ก็ดูรอบของ RSI ของ time frame 4 ชั่วโมงด้วยละกัน แต่ตอนนี้น่าจะยังเป็น buy อยู่นะย่อ buy ตาม time frame 15 นาที 5 นาทีอ่ะ5 นาทีสิ15 นาทีเขาต้องเบรกไอ้2352 นี้ไปก่อนนะอ่ะไปดู time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เมื่อวานที่เราให้แนวต้านเอาไว้ก็คือแถว2,325 ถึง 2,330 เนี่ย จริงๆ มันก็ต้านอยู่สักแป๊บหนึ่งนะ แท่งเทียนหนึ่งอะแล้วมันก็ทะลุเพราะว่า time frame ใหญ่เขาจะเอาขึ้น ส่วนไอตัวแนวต้านตรงเนี้ย3337 ถึง 3347 เนี่ย ทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลบออกไปนะ โอเค ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ยังติดแนวต้านที่เป็น high ของเขาอยู่ก็คือ 2352 นะครับ ใครที่คิดว่าจะ sell แนวนี้ควรระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะ มีโอกาสที่จะทะลุได้นะครับ จะทะลุไปถึงไหน ก็มีโอกาสทะลุฉลับ คือไปกิน liquidity อ่ะ โดยมากอ่ะ คนที่จะ sell นะ คือมีความคิดที่จะ sell ในสมองเรานะ เขาก็จะ sell แถวๆนี้แหละ แนวต้าน high นี่แหละ แล้วก็จะ stop loss เหนือ high นี้ขึ้นไปนะทีนี้ Market Maker เขาก็รู้นิสัยของเราแหละ เขาก็จะฉลับขึ้นไปกิน liquidity ของเราอ่ะอาจจะเป็นไปถึงแนว supply ตรงนี้ 2357 2364 แล้วค่อยย่อตัวลงมาก่อนนะ มาหาแนว demand zone ข้างล่างแล้วค่อย rebound กลับขึ้นไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะ sell ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ ผมแนะนำว่าถ้ามีโซนหลังแนว ต้านที่เป็น horizontal อย่างเช่น high ตรงเนี้ยขึ้นไป sell ตรงแนวต้านจะดีกว่านะครับ ถ้าจะ sell แบบสั้นๆนะ ก็เล็งแนวแถว 2357 2364 เอาไว้ ถ้าจะ sell ก็ รอดูแต่ว่าต้องมี confirmation ใน การกลับตัว time frame อาจจะเป็น 5 นาที 1 นาทีก็ได้นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อมันทะลุ อ่ะโอเค นี่ time frame 1 ชั่วโมงนะ และถ้าเขาย่อลงมาล่ะ เขาย่อลงมาก็น่าจะมาหา demand zone แถวๆนี้แหละ ผมว่าไอตอนที่เขาจะเบรก ขึ้นไปเนี่ย แถวเนี้ยน่าจะโซนนี้โซนแรกก่อนเลยเนาะ2330แล้วกันนะ ถึง 2335แล้วกันนะ ไว้ให้เป็นแนว แรกถ้าเขาจะลงมาทดสอบนะ เดี๋ยวไปดูใน time frame เล็กด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ Sto ของเขาเนี่ย overbought แล้วแต่เขาไม่ได้ค้างอะไรนะ เขาไม่ได้ค้างรอบอะไร เขาก็มีโอกาสที่จะ เลื้อยได้ต่อจนทะลุแหละนะครับ แล้วค่อยลงมาเราอาศัยตอนที่เขา ย่อลงมา Sto oversold เมื่อไหร่อ่ะไม่หลุด low ตรงเนี้ย ไอ้แถวที่เขาเบรกขึ้นมานะแถวไหนนะ วัดดูสิ นี่ตรงนี้แถว 2306 เนี่ย ถ้า ราคาเขาย่อลงมา Sto oversold เมื่อไหร่นะครับ แล้วราคาไม่หลุด 2306 เราก็หาโอกาส buy อาจจะเป็นแนวนี้ขึ้นไป หรืออาจจะเป็น demand zone ข้างล่าง เราก็ลองวางแผนดูนะนี่แถวนี้นะครับ เอออาจจะเป็น order block หรือ demand zone แถวข้างล่างนี้นะ อ่ะโอเค นี่คือแผน ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ time frame 15 นาที เห็นไหมไอตัว ที่เราวาดไว้เมื่อวานเนี้ย มันส่งผลทั้งนั้นเลย อ่ะ มาดูทีละส่วนกันนะ1trend line liquidity กับ equal high เห็นไหมครับ คือโดยปกติอ่ะถ้ามี equal high เมื่อไหร่อ่ะไม่เหลือหรอกนะ คือ มันมีแต่จะทะลุ equal high เพราะฉะนั้นคนที่ buy มาเมื่อวานนี้ที่ผมแนะนำไปนะ buy มาได้เปรียบนะครับ แต่ว่า พอมันทะลุ equal high แล้วก่อนที่มันจะไป break ไอ้ trend line liquidity ตรงเนี้ยมันมีแนว supply อยู่ เพราะฉะนั้น มันก็มี reaction เมื่อราคาเขาขึ้นไปถึงนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ใคร sell มาก็ได้เกือบเท่าไหร่อ่ะ จาก 22 3 2 8 เนาะไปจนถึง 2 3ตีซะว่า 18 16อ่ะก็ได้ 10 กว่าเหรียญนะพันกว่าจุดก็ยังได้อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นการ swing trade ที่คุ้มค่านะครับ เออแล้วพอเขาไม่หลุด low ใช่ป่ะเขาก็เด้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไม่เหลือหรอก trend line liquidity เนี่ยมันมักจะขึ้นมา จน ไปถึงจุดเริ่มต้นของ Trend Line Liquidity เนี่ย ถ้าใครตามไลฟ์ผมมาเรื่อยๆนะ ผมก็จะพูดคำเดิมซ้ำๆซ้ำๆเดิมนะเอาไปวางแผนในการเทรดของเราได้นะครับ ทีนี้15 นาทีเนี่ย ตอนนี้ถ้าเขาเบรก คือเขามี high เดียวกันกับ 1 ชั่วโมงถ้าเขาเบรก2352 เนี่ย เราก็มาหาโอกาสที่จะ buy กลับขึ้นไปนะ อาจจะ เป็น เดี๋ยวผมลบไอ้พวกนี้ออกไปก่อนนะ อาจจะเป็นแนวที่เขาลงมาทดสอบอย่างเช่นถ้าให้เป็นโซนกว้างๆเลยนะ เช่นเดียวกับ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็น FTR ตรงนี้นะครับถ้าเป็นโซนกว้างหน่อย เราจะเรียกว่า FTR เพราะว่ามันเป็นสวิงตรงนี้ ซึ่งมันเป็นจุดเดียวกับ time frame 1 ชั่วโมงเห็นไหมตรงเนี้ย แต่ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ผมไม่ได้เอาทั้งสวิงไงผมเอาแคบกว่านิดนึงเป็นแท่งเทียนนะครับ มันเป็นจุดเดียวกันแหละ เราเลือกเอาละกันว่าจะใช้แบบไหน นะ ก็ให้มันทะลุไปถึงโซนของ supply 1 ชั่วโมง sell ลงมาแล้วก็มาหาโอกาส take profit แถว FTR ของ 15 นาทีนะครับ แล้วก็ค่อย buy กลับขึ้นไปก็ได้นะ วางแผนเอาละกัน ส่วน 5 นาทีเนี่ย ก็เช่นเดียวกันนะ <coughs> เขามีการ break of structure นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ทำ high เพราะว่าเขายังไม่ได้ลงมากิน inducement ใช่ไหม inducement ล่าสุดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขา ไม่ได้ทำ high ใหม่นะ เขาอาจจะย่อมาตรงนี้เนาะ แถว 2346เอ้ย2347นี่แหละนะ ถ้าเขาจะลงมาทำ high ก็มีโอกาสลงมาถึงถ้าเขาเปลี่ยน high ใหม่ inducement มันก็จะ เลื่อนขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใน time frame 5 นาทีเนี่ย โอ้โห ก็น่าจะเป็นโซนเดียวกันนะ ผมคิดว่านะ โซนนี้แหละ โซนประมาณ แถวแถวนี้แหละ แต่ถ้าเราละเอียด มากกว่านั้นขึ้นไปเราอาจจะไปเลือก fair value gap ตรงนี้สัก 1 โซนก่อนของ 5 นาทีเนาะ แล้วก็ แนวรับ แต่ว่าแนวรับที่อยู่เหนือ fair value gap นี่ไม่ค่อยดีนะครับ เอาต่ำกว่า fair value gap ดีกว่า <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจ อ่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นแนวรับแรกถ้าเขาจะลงมานะครับ อ่ะ เราก็ลองใส่ไปก่อนนะ 2335 เอ๊ะ ตัวเลขคุ้นๆนะ ถึง 2338 น่าจะเป็นใกล้ๆโซนของ time frame 1 ชั่วโมงปะ3538 ดูดูดิ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ของ time frame 15 นาที อ่ะเบรกแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะเรา นะไปจนถึงโซนเนี่ย ถ้าเป็น 1 ชั่วโมงก็ 2357 2364 นะรอ ถ้าใครจะขึ้นไป sell นะครับ แล้วค่อยมา buy ก็ได้นะ มารับ buy แถวๆโซน 3035 นะครับอ่ะ แต่มีข้อแม้นะ ขอให้เขามี pattern กลับตัวใน time frame 5 นาที หรือ 1 นาทีก่อนนะ เพราะว่า มันมีความเสี่ยงอะ่ะ ตอนนี้มันกำลังพุ่งขึ้นมา แต่ถ้าใครคิดว่าโอ๊ย โซนเล็กนิดเดียวเอง เออ กี่เหรียญเนี่ย3บวก อ๋อ3บวก4ก็7เชียวนะ เออ ถ้าใครคิดว่าเออ MM ตัวเองโอเคอ่ะก็ pending ก็ได้แล้วก็ stop loss เอานะครับ แบบนี้เนาะ sell แถวนี้ใช่ไหมครับ อ่ะโอเค นี่ก็เป็นแผนสำหรับวันนี้รีบลงคลิปดีกว่า เดี๋ยวคนจะได้มาดู เทรดทันเนาะ โอเค วันนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ